มาดูที่คู่สุดท้ายของวันเสาร์นะครับการท่าเรือเปิดบ้านเฉือนชนะราชบุรีมิตรผลไปได้3-2ทำให้การท่าเรือตอนนี้ชนะรวด3เกมติดต่อกัน
ครับก็
ขณะที่ราชบุรีนอกบ้านไม่ดีเลย
มี9คะแนนเต็มเท่ากับสุโขทัยนะครับขณะที่ราชบุรีเป็นปีที่
ครับ
ต้องบอกว่าเสียง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็
อือฮึ ครับ
นอกบ้านพวกเขาไปแพ้บุรีรัมย์ 2-1 วันนี้มาแพ้ท่าเรือ 2-3 นะครับแม้ว่าจะยิงได้ทุกนัดของฤดูกาลก็จริงแต่ว่า
ครับ
เกมของต้องบอกว่าเกมของราชบุรี ไม่แน่นเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้ราชบุรีขึ้นนำก่อนด้วยเกมที่เซตค่อนข้างจะดีแต่พอครึ่งหลังเนี่ย
อืม ครับ
แผงหลังของราชบุรีดูเหมือนจะยังไม่ค่อยลงตัวนักนะครับต่างจากท่าเรือที่จังหวะจบสกอร์ก็พอซื้อมาแพงความลงตัวของทีมแล้วก็ความคมที่เมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยเป็นปัญหาของพวกเขาก็คือ
อืม ครับ
บุก5ได้1แต่วันนี้เนี่ย
อืม
บุก5เนี่ยอาจจะมี 2-3 เลยทีเดียวนะครับ
ครับก็ต้องบอกว่า ปัญหาของราชบุรีก็คือการยืนระยะ
ครับ
ช่วงต้นเกมเนี่ยเล่นดีแต่พอช่วงหลังๆท้ายๆเนี่ยไม่ค่อยดีเกมนี้ก็เป็นอีกแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ขณะที่การท่าเรือเองเนี่ยพวกเขาเป็นนักเตะที่วิ่งกันเยอะ
ใช่ครับ
นะครับนัดนี้ก็แสดงเห็นแล้วว่าพอเวลาโดนนำก็ยังวิ่งกันอยู่ นะครับทำให้พลิกแซงกลับมาชนะได้
ครับถ้าท่าเรือเล่นแบบนี้อีก 3-4 นัด
ครับ
เขาน่าจะเป็นผู้ท้าชิง แชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างเต็มตัวนะครับต้องดูกันยาวๆว่าท่าเรือจะสามารถยืนระยะได้แบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเล่นในบ้านแล้วเสียประตูง่ายๆแบบนี้
ครับ
ก็มีโอกาสจะหลุดง่ายๆเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับ